คนที่ชอบกินอาหารใต้นี่จ้ะ ไทยทูยูเลยนะจ๊ะ เผ็ดเผ็ดแบบใต้ๆนะจ๊ะเผ็ดแบบคนใต้กินเป็นรสชาติแบบคนใต้เผ็ดแต่ไม่เผ็ดเกินนะคะอร่อยค่ะจ้ะคนส่งทั่วทั่วโลกเลยค่ะพี่น้องค่ะเออสามถึงห้าวันก็ได้กินแล้วค่ะส่งด่วนมากเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะสาวเดือนจะมาพบมาพอกันคือเก่ากับพี่น้องค่ะ วันนี้พามากินบรรยากาศเออ ข้างบ้านนะคะพี่น้องค่ะวันนี้สาวเดือนได้นี่ค่ะ แกงเคยค่ะพี่น้องค่ะ แกงเคยของไทยทูยูนะคะพี่น้องเนาะ มาดูค่ะเนื้อปลา เนื้อปลาซาบะชิ้นเบ้อเร่อเลยพี่น้องค่ะดูละ อู้ ให้อยากจุใจมากเลยค่ะอืม เนื้อปลาซาบะของไทยทูยูนะคะ นี่ค่ะ สะดวก สะดวกสบาย ส่งทั่วโลกนะคะพี่น้องค่ะ ยุโรป สามถึงห้า วันก็ได้กินแล้วเลยค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็จะมีส่วนผสมตามที่บอกเลยค่ะเนาะนี่ค่ะแค่อุ่นก็ได้กินแล้วเปิดฝาแล้วก็ไปอุ่นค่ะเป็นอาหารสำเร็จรูป นะคะพี่น้องค่ะเป็นแกงเคยนะคะสาวเดือนก็เพิ่งเคยกินเด้อ มาจ้ะมากินพร้อมกันเลยจ้ะรสชาติเป็นจังไดเป็นเนื้อปลาซาบะค่ะพี่น้องค่ะบางมารสชาติจังได เผ็ดบ่ อาหารใต้มันอยู่แล้วนะคะเนาะมันจะเผ็ดเนาะ คนที่ชอบกินอาหารใต้นี่จ้ะ ไทยทูยูเลยนะจ๊ะ อืม อืม อืมแซ่บจ้ะ อืมแซ่บอยู่ เผ็ดเผ็ดแบบใต้ๆนะจ๊ะเผ็ดแบบคนใต้กินเป็นรสชาติแบบคนใต้เผ็ด แต่ไม่เผ็ดเกินนะคะอร่อยค่ะ หาซื้อเลยนะจ๊ะคนส่งทั่ว ทั่วโลกเลยค่ะพี่น้องค่ะเออสามถึงห้าวันก็ได้กินแล้วค่ะส่งด่วนมากเลยนะจ๊ะ สนใจทักใต้ลิงก์เลยเดี๋ยวสาวเดือนทิ้งทิ้งลิงก์ให้สนอ่าติด ติดต่อนะคะ ต่อสั่งซื้อเนาะจ๊ะเนาะ นี่เลยค่ะ ใครชอบกินอาหารใต้ อร่อยค่ะอร่อย อืม อืม แซ่บ แซ่บอยู่จ้ะ อืม อืม อร่อย สะดวกสบายอืม เปิดฝาก็อุ่นกินเลยค่ะ เนื้อปลาก็แบบว่าชิ้นใหญ่มากสองชิ้นจะเดินเอามาชิ้นครึ่งนะ ชิ้นหนึ่งเลยเนี่ย อืม อร่อยค่ะ กินกับสตอ อร่อย ไม่เผ็ดเกินค่ะอร่อยหอมเครื่องถึงมาก อืม กับมะเขือสด อืม อาหารใต้รสชาติก็จะออก แกงนะแกงไตปลาเนาะ เคยกินแบบนั้นเนาะ หอมเครื่อง เครื่องถึงมาก อร่อยค่ะ อืม ไม่เผ็ดเกินนะคะ เผ็ดแบบรสชาติคนใต้กินอ่ะอืม แบบนั้นเลยค่ะกินอาหารใต้ อืม ครับ วันนี้นั่งกินพุ่มไม้ ข้างบ้าน ลมพัดอ้อยอ้อย ครับ อืมเข้ากันนะ กับสตอมะเขือ เจ้าเดินเป็นมะมี่แห้งไหมพี่น้องเมื่อวานนี้กินอะไรผิดไม่รู้ ต้องอาหารเป็นพิษค่ะ ลิ้นชา ลิ้นชา มันไข้นะ คัน หน้าเป็นผื่นเมื่อวานนะ กินยาแก้แพ้หาย หายดีขึ้นหน่อย อร่อยค่ะ นี่ค่ะ ใครชอบรสชาติแบบใต้ๆเนี่ยกินเลยค่ะ ใครชอบกินอาหารใต้เนี่ยอร่อย ผมดัง ส่งทั่วโลกค่ะ สะดวกสบาย ส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ต่างประเทศ สามถึงห้าวันก็ได้กินค่ะ มีหลายแบบนะผลิตภัณฑ์เป็นละ อาหารใต้อาหารอีสานมีหมดได้จ่ายเลย เส้นข้าวปุ้นอย่างมันจะไม่ขายนะ ปลาดุกย่างอืม ปลาส้ม น้ำยาใต้ต่างๆก็มีขายค่ะ สั่งได้ค่ะ เดี๋ยว ใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ อืมชอบ ลวกสบายค่ะอืม ง่ายๆค่ะ ต้องให้อยู่ให้กินลำบากเปิดฝาอุ่นกินได้เลย อืม เนื้อปลาเลย แน่นมาก อืม อร่อย เนื้อปลาก็แบบว่า แน่น แน่นชิ้นใหญ่ๆเลย สองชิ้น ถ้าโดนเผ็ดเพราะว่า กินอะไรไม่รู้จากวันปากช้าบาง น่าจะเป็นอาหารเป็นพิษนะ ปกติไม่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวยังดียังได้รสชาติอยู่ ครับ อร่อยค่ะสั่งได้เลยนะจ๊ะ ส่งทั่วโลกค่ะของไทยทูยูนะคะต้องไทยทูยูแกงเคยอร่อยมากเลยจ้ะ ปลาปลาซาบะชิ้นใหญ่มากพี่น้องค่ะอืมรสชาติเผ็ดแบบคนใต้นะคะพี่น้องค่ะเผ็ดแบบคนใต้ไม่เผ็ดเกินนะคะส่งทั่วยุโรปเราจะทิ้งลิงก์ให้ไว้นะจ๊ะ